ครับผมเรามาดูเกมการแข่งขันกันต่อนะฮะในครึ่งแรกของ รุ่นอายุ 16 ปีนะฮะบอลกรมพละศึกษานะฮะประเภทถ้วยกอ ระหว่าง ภัทรบพิตรบุรีรัมย์นะฮะพบกับ ทีมจากอัสสัมชัญนะฮะ สกอร์ตอนนี้ยังเสมอกัน0-0นะยังทำประตูกันไม่ได้ ครับเรามาดูเกมการแข่งขันกันต่อตรงนี้น่าจะเป็นช่วงท้ายๆของครึ่งแรกแล้วนะฮะ ลูกนี้ ลูกตั้งเตะของอัสสัมชัญนะครับ อุ้ยลูกนี้ อันตรายนะครับลูกนี้อันตราย กองเชียร์นะกองเชียร์ มาดูครับลูกนี้ ระยะพอหวังผลได้อยู่นะฮะ น้ำหนักยังไม่ดีพอนะฮะ นี่มีการเปลี่ยนตัวนะฮะ หมายเลข7ลงมาแทนหมายเลข8นะภัทรบุรีรัมย์เปลี่ยนตัว ลูกนี้ ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูนะฮะ เกมยังคงเสมอกันอยู่นะ0-0ยังทำอะไรกันไม่ได้นะฮะ วันนี้ G4 คงจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูแค่คู่เดียวนะฮะ ส่วนอีก2คู่ที่เหลือคง มีเวลาไม่พอนะเพราะว่า มีภารกิจเราต้องกลับไปสอนดนตรีนะวันนี้เรามีสอนดนตรีตั้งแต่บ่าย 3นะต้องไป standby ไปก่อน ช่วงนี้ก็ ค่อนข้างจะมา ทุ่มเทในเรื่องของการ เกาะติด กิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนิดนึงฮะเดี๋ยวสมาชิกดนตรีจะน้อยอกน้อยใจนะฮะหาว่าไม่ดูแลสมาชิก ตอนนี้ เราก็ต้องแบ่งเวลากันบ้างนะฮะ โอเคเข้าซองนะฮะ สำหรับคู่ที่2และคู่ที่3ของ น้องๆในวันนี้นะฮะก็จะมี คู่ต่อจากนี้ก็จะเป็นอัสสัมชัญศรีราชา นะครับ เจอกับ เทศบาลแหลมฉบัง คู่นี้เราก็คงไม่ได้อยู่ดู และอีกคู่หนึ่งเป็นคู่สุดท้ายของวันนี้ก็เป็นเทศบาลนครราชสีมาเจอกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะฮะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะ มาวันหลังจะมาอัปเดตข้อมูลให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันอีกนะฮะ วันนี้นอกเหนือจากรุ่น 18 แล้วเรามาติดตามในรุ่น 16 ปี แล้วครับบุกมาอีกแล้ว ลูกนี้ มันเบาฮะ ได้ยิงแต่มันเบาฮะ สำหรับสนามที่คลอง 6 นะฮะ ถ้ามีโอกาส G4 ก็จะไป พาท่านผู้ชมไปดูกัน ว่าบรรยากาศที่สนามคลอง 6 จะเป็นยังไงนะสนามจะสวยมากแค่ไหนก็เดี๋ยวเรา ไปดูกันในวันหลังนะฮะ ลูกนี้ได้ยิง ไม่ตรงกรอบครับ ลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะของภัทรบุรีรัมย์นะฮะ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันพอดีนะฮะในครึ่งแรกนะครับผลการแข่งขันก็ ยังคงเสมอกันไป0-0นะยังไม่มีการทำประตูกันได้นะฮะ แบบนี้ก็ได้รับบาดเจ็บ เดี๋ยวเราไป ติดตามการแข่งขันกันในคลิปหน้านะฮะในครึ่งหลังนะฮะก็ คลิปนี้เราพักตรงนี้กันก่อนนะครับ